Hello. Hello. Bangkok. Bangkok.
สวัสดีนะทุกคน เราคือแพท ตอนนี้เรากำลังจะพาทุกคนไป เซนหลุย หรือว่าสาทรนั่นเอง แต่สาทรมี บี ที เอส หลายสถานีนะ เอ่อเราอยากอธิบายก่อนว่า เฮ้ย ฉันกำลังจะทำอะไรอะไรเงี้ย อันเนี้ยเป็นคลิปแรกนะ ที่เราจะทำ คือคลิปที่เราอยากทำเนี่ยก็คือแบบว่า เราอ่ะจะพาทุกคนไปขึ้นรถเมล์ ขึ้นรถ แบบโดยสารต่างๆ ในกรุงเทพนะ ว่าแบบว่าเออมันต้องไปยังไง แบบเราจะไปจากที่หนึ่งไปจากที่หนึ่งยังไง แบบเนี้ย แล้วก็ ที่เราทำอันเนี้ยก็เพราะว่าจริงๆอ่ะเราเป็นเด็กต่างจังหวัดนะ แล้ว เราก็แบบว่ามากรุงเทพครั้งแรกอะก็แบบไปไม่ถูกว่าแบบอะไรต้องไปยังไง เราก็เลยแบบอยากทำคลิปเนี้ยขึ้นมารวมถึงแบบว่า ชาวต่างชาติอะที่เขาแบบว่า มาประเทศไทยใช่ปะแล้วเขาก็อยู่กรุงเทพเงี้ยแบบเออเผื่อเขา <laughs> มา search เจอแบบเออจะได้ช่วยเขาได้ด้วยนะเขาจะได้แบบมีข้อมูลนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปถามแบบคนอื่นด้วยนิดหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย เออเราก็แบบ มีความตั้งใจอะไรประมาณนั้นน่ะนะ งั้นเดี๋ยวเรา ไปต่อกันเลย ว่ามันจะต้องไปยังไงนะแล้วถ้าไปลงที่เนี่ยแล้วมันไปถึงเนี่ยมันไปไหนได้บ้างอะไรประมาณนี้นะ เจอกัน
Hello. Hello. Bangkok.
ตอนนี้เราอยู่บน เอ็ม อาร์ ที นะ เดี๋ยวเราจะต้องไป เอ่อต่อไป บี ที เอส นะ เดี๋ยวเราจะได้ดูด้วยว่าเอ้ยมันต่อขบวนไปแบบอีกที่หนึ่งยังไง ถ้าเป็น เอ็ม อาร์ ที อ่ะจะมีเวลาบอกนะว่าแบบรถไฟจะมาอีกกี่นาที แต่ถ้า บี ที เอส อ่ะไม่มีเวลาบอกหรือว่ามี แล้วดูตรงไหนใครก็ช่วยบอกด้วยนะถ้ามันมีคือว่าตอนนี้เราเข้าใจว่ามันไม่มีนะ
ตอนนี้เราขึ้น เอ็ม อาร์ ที มาแล้วนะ ใครที่ เอ่อ บ้านอยู่ใกล้กับ บี ที เอส ก็ขึ้น บี ที เอส มาเลยไม่จำเป็นต้องต่อ เอ็ม อาร์ ที นะ เอ็ม อาร์ ที เนี่ยมันจะวิ่งเหมือนเป็นวงกลมนะ มันจะมีจุดเชื่อมต่อกับ บี ที เอส หลายสถานีอยู่ ให้ดูว่าจากบ้านตัวเองเนี่ยเชื่อมต่อจากสถานีไหนไป บี ที เอส ใกล้สุดก็เลือกสถานีนั้นนะ แต่จากตรงที่เราอยู่จะต้องนั่ง เอ็ม อาร์ ที ไปท่าพระแล้วก็ไปเปลี่ยนขบวนไปบางหว้านะ ตอนนี้ถึงท่าพระแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องลงบันไดเลื่อนนะ เพื่อไปเปลี่ยนขบวนนะ เราต้องขึ้นฝั่งที่จะไปหลักสองนะทุกคน เพื่อจะไปบางหว้านะ
นี่นะพอเราออกจากสถานี เอ็ม อาร์ ที บางหว้าแล้วนะ เราต้องไปต่อ บี ที เอส โดยลงบันไดเลื่อนนู่น บี ที เอส อยู่ตรงนู้น จะรีบๆหน่อยนะ เพราะว่าเราต้องไปทำงาน นะเดี๋ยวเราต้องไปตรงนู้น
ไปแตะบัตรเข้า บี ที เอส บางหว้านะ เดี๋ยวจะทำคลิปสอนขึ้น เอ่อ บี ที เอส กับ เอ็ม อาร์ ที ให้อย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะ ถึง บี ที เอส เซนต์หลุยส์สถานที่แรกที่เราจะได้เจอก็คือ เอ ไอ เอ Tower นะ ซอยสาทร สิบเอ็ด เข้าไปข้างในเนี่ยจะมีร้านน้ำร้านหนึ่งอยากแนะนำเลยนะ เขาชื่อว่าร้านหล่อเลี้ยงนะ อยากให้ทุกคนไปชิม แล้วก็โรงเรียนอัสสัมชัญฝั่งประถมนะ เราถ่ายมาให้ดูประมาณนี้นะ แต่ว่าในซอยเนี้ยก็ยังมีสถานที่ที่น่าสนใจอ่ะอีกหลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็นสาทร สิบเอ็ด Art Space เข้าไปข้างในอีกก็จะเป็นโซนอาหารแบบมีอาหารให้เราเลือกเยอะๆเลย แล้วถ้าใครที่อยากไปเที่ยววัดแขกนะ ก็สามารถนั่ง บี ที เอส มาลงสถานีเซนต์หลุยส์ได้ด้วย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะ ถ้าใครสงสัยอะไรก็ถามเข้ามาได้ หรืออยากให้เน้นตรงส่วนไหนเรื่องอะไรก็บอกเข้ามาได้นะ แล้วคลิปต่อๆไปเราจะพัฒนานะ บาย